สวัสดีค่ะ Katai Mom Story ค่ะ วันนี้แม่ต่ายขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับหมอลำแพรวพราวแสงทอง น้องแพรวพราวและน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ข้อความตามเฟซบุ๊กของน้องที่เขียนว่าทุกอย่างมันมืดไปหมดเลยแม่ หนูจะผ่าน มันไปได้ยังไงแม่จ๋า คำนี้ทำให้แฟนคลับทั้งบ้านทั้งเมืองน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวนะคะ น้องแพรวพราวอยากจะบอกว่ากำลังใจทั่วฟ้าเมืองไทย ส่งไปถึงส่งไปให้น้องให้น้องสู้ๆอดทนและเข้มแข็งนะคะ น้องต้องผ่านวิกฤตช่วงนี้ชีวิตช่วงนี้ไปได้ ขอให้น้องนึกถึงเสมอว่าน้องยังมีอีกหนึ่งชีวิตอยู่ในอยู่ในท้องของน้อง น้องต้องสู้และเข้มแข็งนะคะ น้องจะผ่านมันไปได้ ทุกคนเชื่อว่าน้องจะต้องทำได้ น้องเป็นผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงแกร่ง ผู้หญิง ที่สุดของผู้หญิงอะค่ะ น้องจะต้องผ่านมันไปได้ ล่าสุดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แฟนหนุ่มของน้องแพรวพราวได้ออกมาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของตัวเองนะคะ บอกว่า แม่ ได้เสียชีวิต ได้เสียชีวิตลงในเวลา หกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ โดยแม่มีอาการแย่ตอนตั้งแต่เมื่อคืนตอนตีห้า แต่คุณหมอได้ช่วยปั๊มหายใจนะคะ ปั๊ม ปั๊มให้ ให้ ให้หัวใจเต้นขึ้นมาอีกรอบค่ะ รอบแรกกับรอบที่สองแม่ไม่ฟื้น แต่รอบที่สามแม่ฟื้น แล้วก็แม่อยู่ได้สองนาที แล้วคุณแม่ก็จากไปอย่างสงบนะคะ ข่าวนี้ทำให้แฟนคลับทั่วฟ้าเมืองไทย รู้สึกสะเทือนใจอะค่ะ รู้สึก ตกใจกับน้องอะแม่ต่ายแฟนคลับต่างแดน แม่ต่ายเปิด เฟซบุ๊ก ขึ้นมาแล้วก็เห็นข่าวเต็มไปหมดเลย แม่ต่ายรู้สึก รู้สึกแย่ รู้สึก รู้สึกตกใจมากเลยค่ะ สงสารน้อง แต่น้องก็ต้องสู้นะคะ น้องแพรวพราว น้องแพรวพราวต้อง ร้องไห้ได้ เสียใจได้ น้องแพรวพราว แต่น้องแพรวพราวต้องลุก ลุกสู้ขึ้นมา เพราะว่าน้องต้องระลึกเสมอว่าน้องยังมีอีกหนึ่งชีวิตในท้องของน้อง ซึ่งถ้าน้องเสียใจ น้องอยู่ข้างในท้องก็จะมีความรู้สึกเศร้าและเสียใจไปด้วย น้องจะต้องเข้มแข็งนะคะ น้องแพรวพราว แม่ต่ายรู้ แม่ต่ายเข้าใจค่ะ ว่าการจากไป การ คนที่เรารักที่สุดจากไป เราเสียใจแค่ไหน แต่ <laughs> ไม่มีอะไรจะพูดมากไปกว่าคำว่าเสียใจ เสียใจด้วยนะคะน้อง แล้วก็น้องจะต้องสู้ๆ สู้ๆ อดทนและเข้มแข็ง ขอให้จับมือกันไปกับน้องบิ๊กนะคะ ขอให้น้องบิ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่ อยู่ข้างน้องแพรวพราว จับมือน้องแพรวพราว คอยปลอบประโลมน้องแพรวพราว อย่าให้น้องแพรวพราวต้องเสียใจ อย่าให้สภาพน้องจิตใจน้องย่ำแย่นะคะ ยังไง แฟนคลับต่างแดนอย่างแม่ต่ายก็จะส่งกำลังใจไปให้น้องทุกวันทุกคืนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ